ມິດຕະພາບລາວໄທແທ້ຈິງຍິ່ງໃຫຍ່ດຸດສາຍນ້ຳໂຂງ ແບ່ງດິນແລະແຕ່ນ້ຳເຊື່ອມໂຍງ ສາຍໃຈຈະລົງລວມນ້ຳໃຈໄທລາວ ວຽງຈັນສຸກໃຈໄດ້ມາຫາສູ່ ໜອງຄາຍໃຕ້ຕາວັນຈັນฉาย ສະພານສື່ຄວາມໝາຍ ທອປະກາຍເຮືອງຮອງສອງແຜ່ນດິນ ເຮືອງຮອງສອງແຜ່ນດິນ.
ມິດຕະພາບໄທລາວ ໝັ້ນຍືນ ຮຸ່ງເຮືອງເຫຼືອງເຫຼື້ອມ. ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງຊ້າຍ ແລະກະພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງຂວາนะครับ พี่น้องลาวไทย เราทั้งผองพี่น้องกันนะครับ ณ วันนี้เป็นวันพิเศษหน่อยนะครับ พิเศษหนึ่งก็คือเป็นช่วงบรรยากาศแห่งปีใหม่ไทยลาวเรานะครับ วันจันทร์ที่ 14 เมษายน อยู่ในความสุขปีใหม่นะครับ ในช่วงนี้ พิเศษอีกวันหนึ่งก็คือ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทักทายพี่น้องทางฝั่งซ้าย นานๆ ทีนะครับ จะไลฟ์สดพูดถึงนะ ความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างไทยลาว แต่ส่วนมากก็คงจะเอาประเด็นสิ่งที่พวกเราประสบพบเห็นมา โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะ เราจะแก้ไขร่วมกันยังไงนะ บางทีก็ลาวต้มไทย ไทยต้มลาว อะไรทำนองนี้นะครับ มันก็มีทุกสังคมแหละนะครับ นะ ไม่ว่ากัน แต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ ເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮົາຊິປ້ອງກັນແກ້ໄຂໄດ້ຈັ່ງໃດ? ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຮັບສຽງສະທ້ອນມາ ໄດ້ຮັບຂໍ້ຮ້ອງທຸກຮ້ອງຮຽນມາຈາກເພື່ອນพ้องพี่น้องทางลาวนะครับ ฝากมาสะท้อนผ่านมายังทางสภาทนายความนะ พรรคพวกทนายความกันจาก สปป. ลาวนะครับ ບອກໃຫ້ທະນາຍແດງຊ່ອຍເວົ້າໃຫ້ແດ່ນະ ในช่วงนี้พี่น้องลาวเนี่ย โดยเฉพาะเศรษฐกิจก็รู้ๆ กันอยู่นะครับ ก็ไปหางานทำ โดยเฉพาะมาที่ประเทศไทยนะ ซึ่งง่ายและก็สะดวก เดินทางก็สะดวกครับ ที่สำคัญภาษาก็สื่อภาษาเดียวกัน เข้าใจกันรู้เรื่องนะ ชาวไทยก็ยินดีต้อนรับแหละครับ โดยเฉพาะพี่น้องลาวก็มาทำงานช่วงปีใหม่อย่างนี้นะครับ ก็ส่งเงินกลับบ้าน หรือช่วงปกติธรรมดา ทุกสิ้นเดือนก็ส่งเงินกลับบ้าน โอนเงิน ใช้วิธีโอนเงิน เดี๋ยวนี้มีพวกบริษัทหรือไม่เอกชนก็แล้วแต่ รับแลกเปลี่ยนรวมทั้งโอนเงินด้วย ซึ่งก็มีทั้งพวกที่ทำถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ภายใต้การลงทะเบียน ถ้าอยู่ประเทศลาวก็ธนาคารแห่งประเทศลาว ธนาคารแห่ง สปป.ลาว นะครับ ถ้าประเทศไทยก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็คือธนาคารกลางนั่นแหละนะครับ ที่ลงทะเบียนไปก็มีจำนวนหนึ่ง แต่ที่ไม่ลงทะเบียนก็อีกจำนวนหนึ่ง ประเภทเปิดบัญชีในไทย ธนาคารพาณิชย์ของไทย โดยเฉพาะนะ จังหวัดที่อยู่ริมติดกับแม่น้ำโขง ติดกับประเทศลาว อย่างหนองคายอย่างเนี้ย ไปมาสะดวกนะ ก็จะมีพี่น้องลาว โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ย ก่อนโควิดเนี่ยก็เปิดบัญชีกัน โอ้ คนลาวก็มาเปิดได้นะครับ เปิดบัญชีอ้างว่าทำธุรกิจนั่นนี่ก็เปิดได้นะครับ เปิดง่ายสะดวกในประเทศไทย แต่ประเทศลาวนี่ คนต่างประเทศไปเปิดนี่จะยากนะครับ ถ้าไม่มีธุรกิจเนาะ แต่ไทยเนี่ยเป็นแบบธุรกิจเสรี ก็สามารถที่จะเปิดได้ ทุกวันนี้อาจจะเคร่งครัดหน่อยนะครับ ต้องมีธุรกิจกิจการนั่นนี่ เอาละ ก็มีคนลาวกลุ่มหนึ่งมาเปิดบัญชีไทย ทำธุรกิจตัวเองบ้าง และที่สำคัญที่อยากจะย้ำเน้นก็คือ ที่มาเปิดบัญชีเพื่อที่จะรับโอนเงิน กับพี่น้องชาวลาวอยู่ในประเทศไทยที่ทำงานนะครับ นะ โอนเงินเข้าบัญชี โอนเป็นเงินไทยนะ เข้าบัญชีของคนลาว เครือข่ายของลาว ซึ่งเปิดบัญชีในประเทศไทย ธนาคารกรุงไทย กรุงศรี กสิกร ไทยพาณิชย์ อะไรก็เปิดไปนะครับ ชื่อนางนั่นนางนี่ นายนั่นนายนี่ ซึ่งก็เป็นคนลาว หรือเป็นเครือข่ายตัวแทน อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะ แต่เป็นเครือข่ายของธุรกิจรับแลกเปลี่ยนโอนเงินไทยลาวนะ สิ้นเดือนมาเงินเดือนออก พี่น้องลาวที่ทำงานในประเทศไทยก็โอนเงินนะครับ โอนเป็นเงินบาท 5,000 บาท 10,000 บาทนะ โอนไปนะ จากนั้นเมื่อโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะ ส่งสลิปไปให้กับคนลาว ซึ่งรอรับอยู่แล้วนะ อ๋อ สลิปนี้โอนมาเรียบร้อย พอโอนมาปุ๊บ เขาจะแปรเปลี่ยนนะ ญาติพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งลาว ก็จะมารับเงิน มารับเงิน ก็อาจจะเป็นเงินกีบก็ได้นะ แปรเปลี่ยนเงินกีบแลกค่าแลกอะไรกันไปนะ ได้เงินกีบไป ก็ไม่มีปัญหาถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่มีปัญหานี่ก็คือมีอยู่เคสหนึ่งนะ สะท้อนผ่านมาเนี่ยนะ พี่น้องทางฝั่งไทยโอนเงินไป 10,000 บาท นะ เข้าบัญชีกรุงศรีมั้งนะ แบงก์กรุงศรีมั้ง เป็นบัญชีของเนี่ย ของไทยเนี่ย แต่คนลาวเป็นคนเปิด โอนเข้าไป 10,000 บาท แต่ปรากฏว่าโอนไปหลายวันละ เอ๊ะ ติดต่อนะ คือผู้รับเงินที่นั่นน่ะ คนลาวที่นั่นนะ คอยรับเงินไปติดต่อพวกบริษัทที่รับโอนเนี่ย หรือว่าบุคคลที่เปิดบัญชีไทยเนี่ย ที่มีการโอนเงิน 10,000 บาทเข้าไปเนี่ย ไปติดต่อละ อาจจะผ่านเครือข่ายนายหน้าเขาก็แล้วแต่ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว ก็อ้างบอกว่าตอนนี้บัญชียังมีปัญหาอยู่ หมายถึงบัญชีในประเทศไทยนะ เคสที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของแบงก์กรุงศรี นี่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะ บัญชีเนี่ยเป็นบัญชีไทย ทางฝ่ายนะ ไม่อยากจะบอกว่ามิจฉาชีพอะนะ อ่ะ กลุ่มนะ คนลาวที่เปิดบัญชีนั้นเนี่ย ก็อ้างบอกว่าบัญชีถูกตรวจสอบ บัญชีมีปัญหา บัญชีถูกระงับ บัญชีถูกอายัด อะไรก็ว่ากันไปนะ รอก่อน กำลังแก้ไขอยู่ รอเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วก็ยังบ่ได้ <laughs> ยังบ่ได้ ก็พยายามไปติดต่อ เริ่มละ ออกอาการละ บ่ายเบี่ยงละทีนี้นะ ไม่ว่าจะเครือข่ายเขาหรือว่าเจ้าของบัญชีนะ จะพูดอะไรที่บ่ค่อยม่วนละนะ ก็โดยสรุปแล้วก็คือว่าน่าจะถูกหลอกแล้วนะ ก็เลยอยากจะเตือนกันอย่างนี้นะครับ เอา สรุปแล้วก็อยากจะเตือนกันอย่างนี้ บัญชีต่างๆนั้น ถามว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะ ถ้ามีการโอนกันบ่อยๆนะ ตรวจสอบไปแล้วเนี่ย เป็นบัญชีต่างประเทศและมีการโอนกันบ่อยๆ ครับ ในความเป็นจริงก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทย หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการควบคุมบัญชีนะ บัญชีการเงินเนี่ยของธนาคารไทยพาณิชย์ ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์ในการที่จะตรวจสอบได้ เพราะทุกวันนี้มันมีลักษณะการฟอกเงิน การค้ามนุษย์ใช่ไหมนะ ก็เลยมีกฎหมายพิเศษว่าธนาคารที่จะต้องแจ้ง หรือพบเห็นการโอนเงินนะ บ่อยครั้งจนเกินไปเนี่ย ถี่จนเกินไปเนี่ยนะครับ นะ ให้แจ้ง อันนี้เป็นไปได้ครับนะ เป็นไปได้ แต่ว่าการจะถูกอายัดหรือระงับบัญชี มันต้องมีการแจ้งครับ ทางธนาคาร อย่างเช่น ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงเทพ กรุงไทยอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับ บอกพี่น้อง พี่น้องคนลาวฟังไว้นะ ไอ้ประเภทที่ ร้านแลกเปลี่ยนทั้งที่ถูกต้องไม่ถูกต้อง หรือเจ้าของบัญชีผู้รับโอนที่เป็นคนลาวเนี่ย มักจะอ้างครับ เจอมาหลายเคสแล้ว ผมฟ้องก็มีครับ <laughs> นะ ฟ้องก็มีแถวสะหวันนะเขตครับ เปิดในเฟซในเว็บไซต์อย่างดีเลยนะ รับแลกเปลี่ยนอะไรทั้งหลายเนี่ย รับโอนเงินไป ก็ฟ้องครับ สุดท้ายก็ต้องไม่ยอม ไม่ได้ ไม่งั้นถูกอายัดแล้วก็ถูกดำเนินคดี ห้ามเข้าออกประเทศ เข้าบัญชีดำกันเลย ถึงขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้อยากจะเตือนพี่น้องชาวลาวนะ ถ้ากลุ่มมิจฉาชีพที่ไม่ชอบมาพากลอ้างบอกว่า บัญชีมีปัญหาเนี่ย บัญชีถูกอายัดเนี่ย บัญชีถูกตรวจสอบเนี่ย ขอดูสลิปฮะ เขาจะมีสลิปหรือข้อความการแจ้งนะ ผู้ที่มาเปิดบัญชีเนี่ย ส่วนมากถ้าเปิด อย่างคนลาวเปิดอย่างเงี้ย แน่นอนเขาต้องทำแอปอยู่แล้วครับ เพราะเวลาจะเบิกถอนโอนเงินเนี่ยนะ จะข้ามมาเบิกถอนกันอยู่ที่ฝั่งไทยก็คงไม่สะดวก เดี๋ยวนี้แอปมันได้ทั่วโลกอยู่แล้วครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน เปิดบัญชีไทย คนไทยไปอยู่อเมริกา อังกฤษ เปิดบัญชีสมมติแบงก์กรุงไทยอย่างนี้ สามารถที่จะโอนเงินได้ตามปกติ ไม่มีขอบเขต ไม่มีพรมแดนเนาะ เช่นเดียวกันนะ คนลาวที่เปิดบัญชีเนี่ย คือพูดถึงเรื่องบัญชีที่บริสุทธิ์มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ แต่บัญชีที่ไม่สุจริต วางแผนในการที่จะหลอกลวง เอาเงินของชาวบ้านเขาเนี่ย ก็เอาเงินประเทศเดียวกันนะ เอาเงินคนลาวเนี่ย อ้างบอกว่าบัญชีถูกอายัด บัญชีถูกตรวจสอบ อีหยังก็แล้วแต่ ขอดูข้อความอันดับแรกเลยนะ ขอดูข้อความที่ธนาคารของประเทศไทยเนี่ย เขาจะส่งข้อความไปเข้าแอปนะ เข้าไลน์ เข้าอะไรก็แล้วแต่นะ ว่าบัญชีของท่านถูกระงับ บัญชีของท่านถูกตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ จึงระงับบัญชีไว้ชั่วคราว อะไรทำนองเนี้ย เขาจะมีข้อความแจ้งเบื้องต้นเลย ต้องมีข้อความตรงนี้นะฮะ นะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ อาจจะมีคำถามว่า โอ้ย ข้อความนี่นะ พิมพ์โพสต์ปลอมขึ้นมาก็ได้ ก็ใช่ครับนะ AI ต่างๆ พวกนี้ โอ้ มันเก่งกว่าคนอีกนะ ก็เป็นไปได้ครับนะ เอาแล้วทำไงล่ะ ตรวจสอบ เอาตรงๆ เลย ถ้าสมมุติไม่ชอบมาพากลเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้รับเงิน ไปติดต่อ พี่น้องลาวไปติดต่อที่จะเอาเงินที่พี่น้องโอนจากประเทศไทยเข้าบัญชี บัญชีไทยนะ แต่เป็นชื่อของคนลาวเนี่ย รับแลกเปลี่ยนเงินอยู่ที่นู่น รับโอนเงินอยู่ที่นู่นเนี่ยนะครับ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่ได้แล้ว ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อะครับ สามหน่วยงานหลักๆ ที่จะต้องแจ้งเด้อ หมายถึงพี่น้องทางลาวเด้อ ได้ประสานงานกับทาง ເພາະວ່າເຄສຈັ່ງນີ້ເກີດຂຶ້ນຢູ່ເລື້ອຍນະ. ໜຶ່ງກໍຄືກົມນະໂຍບາຍການເງິນນະ ດູຈະຫ່າງໄກໄປໃຊ່ໄໝຮະ? ພີ່ນ້ອງລາວອາດຈະບໍ່ຄຸ້ນເນາະ. <laughs> ໜ່ວຍງານທີສອງກໍຄືທະນາຄານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ທະນາຄານຊາດນັ້ນແຫຼະ ແຖວແຄມຂອງມັ້ງ ແມ່ນບໍ່? ທະນາຄານຊາດ ຫຼືວ່າແຫ່ງທີສາມກໍຄືຕຳຫຼວດເສດຖະກິດ ກໍຈຳເປັນນະທີ່ຈະຕ້ອງເພິ່ງເຈົ້າໜ້າທີ່ ກໍໄປແຈ້ງເພິ່ນ ໜ້າຈະຖືກຫຼອກລະ. ແຕ່ວ່າທາງໂຄງສ້າງການປົກຄອງຢູ່ໃນລາວນີ້ ເພິ່ນກໍມີພື້ນຖານຢູ່ບ້ານເນາະ ບາງທີກໍແຈ້ງທີ່ບ້ານນະ ກອງຫຼອນບ້ານ ຫຼືວ່າທາງນາຍບ້ານ ເພິ່ນຊິມີຄະນະກຳມະການບ້ານນີ້ນະ ແຈ້ງບ້ານ ເຂົາໃຊ້ຄຳນີ້ນະ ແຈ້ງທີ່ບ້ານ ໃຫ້ບ້ານໝາຍເກາະລຽກທາງຜູ້ກ່ຽວเนี่ย เขาเรียกผู้เกี่ยว หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง เจ้าของบัญชี หรือว่านายหน้าเครือข่ายเขาก็แล้วแต่เนี่ย มาเจรจาพูดคุยกัน ว่าทำไม มีเหตุผลกลใดนะ ເປັນຫຍັງເຂົາໂອນເງິນເຂົ້າມາແລ້ວ ມີຫຼັກຖານການໂອນຮຽບຮ້ອຍ ຈາກຕົ້ນທາງທີ່ປະເທດໄທນະ ໂອນເຂົ້າ 10,000 ບາດ ເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ເອົາໃຫ້ເຂົາ ມີບັນຫາຕິດຂັດອີ່ຫຍັງ? ຖ້າອ້າງບອກວ່າເງິນຖືກອາຍັດ ຖືກນັ້ນຖືກນີ້ ทางกองหลอนบ้าน อันนี้ฝากไปถึงกองหลอน หรือว่าทางกรรมการบ้านเนี่ย นายบ้านเนี่ย ต้องถามเขาด้วยนะครับ มีหลักฐานອີ່ຫຍັງ มีหลักฐานอะไร ข้อความต่างๆ ธนาคารเนี่ยมีแจ้งมาไหมว่าถูกอายัดด้วยเหตุประการใด และเมื่อถูกอายัดแล้วเนี่ย ເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດ ດຳເນີນການຈັ່ງໃດແນ່? คือจริงๆ แล้วบัญชีต่างๆ ถ้าถูกอายัดหรือถูกตรวจสอบระงับชั่วคราวเนี่ย ทางธนาคารไทยเนี่ยเขาก็จะแจ้งให้เจ้าของบัญชี ถ้าเป็นคนลาวอย่างที่บอกเนี่ย แจ้งให้เจ้าของบัญชี พอแจ้งให้เจ้าของบัญชีแล้วเข้าไปชี้แจงว่าทำไมถึงโอนเงินกันบ่อยแท้นะ เงินในส่วนนี้ไปโอนกันบ่อยแท้ เมื่อไปชี้แจงแล้วก็จบอะครับ ถ้าสุจริตนะ ยกเว้นทางธนาคารจะมีข้อมูลว่า อ๋อ เงินก้อนนี้มันเกี่ยวข้องนะ ทางฝ่ายสำนักงานปราบปราม ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง เนี่ยเขาอายัดไว้ เนื่องจากเงินก้อนนี้มันเป็นเส้นทางการเงินเกี่ยวกับธุรกิจสีดำสีเทา ธุรกิจผิดกฎหมาย อย่างเช่น ค้ายาเสพติดอะไรทำนองนี้ ก็มีฮะ เยอะแยะครับเนาะ มาเปิดบัญชีในประเทศไทย แล้วก็โอนเงินธุรกิจสีดำสีเทาต่างๆ พวกนี้ อันนั้นเขาจะมีคำตอบให้ แต่เจ้าของบัญชีต้องไปติดต่อประสานงานเองนะ ไปที่ธนาคารขอคำชี้แจง ขอคำอธิบาย คนอื่นไปไม่ได้ ของประเทศไทยเขาเคร่งครัดนะ คนอื่นมอบอำนาจไปก็ยังไม่ได้เลยครับ จะต้องเจ้าของบัญชีไปชี้แจง เนี่ย ทางกองหลอนหรือว่าทางนายบ้านเนี่ยก็ต้องถามตามนั้นนะ ถ้าสมมุติว่าทางเจ้าของบัญชีเพิ่นอ้างบอกว่าຖືກອາຍັດ ຖືກນັ້ນຖືກນີ້ อ้าว ข้อความธนาคารก็ส่งมาตามนี้ จะจริงหรือไม่จริง โอ้ เขาส่งมาตั้งเป็นเຄິ່ງเดือนละ 2 อาทิตย์ละ ເຈົ້າໄປເຮັດຈັ່ງໃດແດ່? ເຈົ້າໄປຊີ້ແຈງ ໄປແກ້ໄຂຈັ່ງໃດແດ່ກັບທາງທະນາຄານຢູ່ຝັ່ງໄທ? ในฐานะเจ้าของบัญชีก็ต้องกระตือรือร้นเนาะ ก็ต้องสนอกสนใจนะ ขวนขวายไปในการที่จะต้องไปแก้ไข ถ้าตัวเองสุจริตหรือว่าบริสุทธิ์ใจ ยกเว้นแต่ว่าตัวเองไม่สุจริต ไม่กล้าที่จะไปชี้แจง เพราะไอ้เงินที่มีปัญหาหรือบัญชีที่มีปัญหานั้น ชัดเจนครับ เป็นเส้นทางการเงินธุรกิจผิดกฎหมาย อ้าว ถ้าแบบนั้นมันก็ได้ประเด็นขึ้นมาสิครับนะ ทางนายบ้านหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของฝั่งลาวก็ต้องตรวจสอบไปอีกชั้นหนึ่งแหละครับ แม่นบ่ล่ะครับเนาะ เจ้าชี้แจง เจ้าอธิบายบ่ได้ เมื่อชี้แจงอธิบายไม่ได้ เบื้องต้นเลย อันดับแรกเลยนะ ที่จะต้องโดนข้อหาหรือว่ามีความผิดก็คือ ถ้าต้องขอตรวจสอบดูว่า มีการจดทะเบียนขออนุญาต ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยไหม จากธนาคารแห่ง สปป. ลาวไหม หมายถึงว่านะ คนลาวที่ทำธุรกิจรับแลกเปลี่ยนหรือว่าโอนเงินเนี่ย ก็ถือเป็นรูปแบบกระบวนการหนึ่งของการแลกเปลี่ยนเงินนะ โอนเงินจากไทยไปลาวเนี่ย แน่นอนจะต้องมีบริษัทนะ ที่จดทะเบียนขออนุญาตจากธนาคารแห่ง สปป. ลาวนะ ตัวเองถึงจะมีอำนาจหรือมีสิทธิ์ในการที่จะไปเปิดแลกเปลี่ยนหรือรับโอนเงินจากต่างประเทศได้ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็แจ้งเลยนะ กองหลอนก็จัดการเลย ส่งให้ตำรวจเศรษฐกิจเลย อันนั้นผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะ แล้วลาวเขาก็มีกฎหมายเหมือนกัน ก็เหมือนกับประเทศไทย เหมือนกันแหละครับ การที่จะเปิดร้านแลกเปลี่ยนเงินตราในประเทศไทย ก็ต้องขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกันนะ ถ้าไม่ขออนุญาตแล้วไปทำการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ มันกระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจของประเทศนะ มีความผิดถึงติดคุกนะครับ ของลาวก็มีโทษถึงจำคุกเหมือนกัน คือกัน นี่เนาะ อันนี้เป็นเคสที่พอดีช่วงนี้สงกรานต์ด้วย กะสิมีการโอนเงินจากประเทศไทยเนาะ ລູກຫຼານທີ່ມາເຮັດວຽກຢູ່ໃນຝັ່ງໄທນີ້ ເພິ່ນອາດຈະ นะ บ่สะดวกในการที่จะกลับบ้านกลับทางลาวเนาะ เอา ส่งเงินไปก็แล้วกัน ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางลาว โอนเข้าบัญชีนะ ຊື່ຂອງຄົນລາວที่มาเปิดบัญชีไว้ในประเทศไทยเนาะ ก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องการที่ขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ เขาก็ทำกันมากมายเยอะแยะนะครับ นะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยถูกต้องหรอกครับ ใช่ไหม แต่มันก็เป็นการอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งครับ ถ้าหากสุจริตใจ คนลาวที่มาเปิดบัญชีในธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าสุจริตนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะขี้ตั๋วหลอกต้ม ก็ดีครับ เป็นการช่วยเหลือ เป็นการอำนวยความสะดวกครับ เสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย บ่มีปัญหาอยู่แล้วนะ ดีกว่าที่จะให้พี่น้องคนลาวที่ทำงานแล้วจะส่งเงินกลับบ้านก็ต้องเดินทางนะ เงิน 4-5 พัน บางทีเดินทางมาจากกรุงเทพ หาดใหญ่ ภูเก็ตอย่างเงี้ย หมดพอดีเฉพาะค่าเดินทางนะครับ การที่มีบริษัทหรือว่ากลุ่มคนที่เปิดบัญชีในประเทศไทย แล้วก็โอนเงินผ่านเข้าไปอย่างเนี้ย ก็โอเค เป็นสิ่งที่ถูก เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็สุ่มเสี่ยงก็หมิ่นเหม่แหละครับนะ มันก็มีกลุ่มมิจฉาชีพ กลุ่มที่ไม่สุจริตนะ แฝงมา พอได้เงินพอสมควรแล้วก็ทำท่าทำทางละ เงินเบิกไม่ได้ บัญชีมีปัญหา อย่างเคสที่ติดต่อมาเนี่ยนะ 10,000 โอนมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ละ ปรากฏว่าเจ้าของบัญชีก็ดี เครือข่ายเขาก็ดี ที่เป็นนายหน้าประมาณนั้นเนาะ ก็อ้างบอกบัญชีถูกอายัด บัญชีมีปัญหา เนี่ยก็มันจะจบอีหรอบเนี่ยนะ ก็ฟ้องมาแล้ว เคยฟ้องอยู่แถวสะหวันนะเขตครับ สุดท้ายก็ไปไม่รอดอะครับ แต่มันผิดกฎหมายไทย จริงๆ อะ ถ้าโยนไปประเทศลาว ถ้าประเทศลาวเจ้าหน้าที่ครับ ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ เรื่องกระทบกระเทือนต่อความสงบสุข เศรษฐกิจทั้งสองประเทศล่ะครับนะ ยิ่งถ้าเป็นบัญชี โอ้โห โอนเข้าบัญชี บัญชีม้ามันยิ่งเยอะทุกวันนี้นะครับ ผ่านบัญชีอย่างนี้มันมีปัญหาแน่นอน เป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพ ในการที่แสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบ หรือทำธุรกิจผิดต่อกฎหมาย ต้องมีการตรวจสอบ เรามีอาเซียนนะ <laughs> แต่ว่าผมไม่ค่อยประทับใจในอาเซียนสักเท่าไหร่ นะ แปดเก้าประเทศ 10 ประเทศนี่ โอ้ ตั้งมาตั้งนานแล้ว ไอ้เรื่องลักษณะอย่างนี้ก็ยังมีเกิดขึ้นนะ การหลอกลวงโอนเงินเปิดบัญชงบัญชีต่างๆ นะ เอา ก็ฝากทุกภาคส่วนกันแล้วกันเນາະ ພີ່ນ້ອງທາງລາວກໍພິຈາລະນາເບິ່ງ ກໍເວົ້າໃຫ້ຢ້ານກໍແມ່ນ ເວົ້າໃຫ້ລະມັດລະວັງ ເວົ້າໃຫ້ປ້ອງກັນແກ້ໄຂ. ຈະໂອນໄປກະບັນຊີທີ່ໝັ້ນໃຈ ອາດຈະບໍ່ແມ່ນບັນຊີທາງທຸລະກິດ ບັນຊີຍາດພີ່ນ້ອງ ຄົນໃກ້ຊິດໃນໝູ່ບ້ານຊຸມຊົນຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍໂອນໄປ ເພາະວ່າຖ້າມີບັນຫາຂຶ້ນມາ ມັນກໍຊິໄດ້ ຢ່າງໜ້ອຍໆກໍຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານ ຢູ່ໃນຊຸມຊົນ ເອີ້ນມາເວົ້າມາຄຸຍກັນໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າທີ່ເກີດເຫດນີ້ເປັນບັນຊີທາງທຸລະກິດນະ ບໍ່ເຄີຍຮູ້ຈັກກັນມາກ່ອນເລີຍ ແຕ່ມີນາຍໜ້າເຄືອຂ່າຍເຂົາແນະນຳໃຫ້ວ່າໂອນເງິນເຂົ້າບັນຊີນີ້ 10,000 ຈົນປານນີ້ເປັນອາທິດລະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເງິນ. <laughs> ເອົາ ยังไงก็ต้องมีความหวังนะครับ ก็ไปเจรจากัน เริ่มต้นจากบ้าน จากนายบ้าน ຈາກກຸ່ມບ້ານ ຈາກກອງຫຼອນບ້ານ ເວົ້າມາຄຸຍກັນ ໃຫ້ມັນຈົບລົງດ້ວຍດີເດີ້ນະ. เล็กๆ น้อยๆ นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวนั่นแหละ คนไทยก็เสียเงินโอนไปใช่ไหมฮะ บางทีมีญาติพี่น้องคนไทยอยู่ที่นี่ หรือมีกิ๊กมีเกิ๊กก็แล้วแต่ มีลูกมีเมียมีผัวก็แล้วแต่นะ แต่งงานอยู่กินกันก็โอนเงินเข้าไปให้กับญาติพี่น้องอย่างเนี้ย มันก็มีปัญหาอย่างเนี้ยนะครับ คงจะพอเป็นอุทาหรณ์เตือนจิตเตือนใจกันให้ระมัดระวังนะ ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขออำนวยอวยพร เพื่อนพ้องพี่น้อง ทั้งพี่น้องคนไทย พี่น้องทั้ง สปป. ລາວ ຈົ່ງມີຄວາມສຸກໃນປີໃໝ່ໄທລາວຂອງເຮົາ. ສະບາຍດີ.